น้องชมพู่มาหากับข้าวไปกินตอนเที่ยง น้องพู่หนูสั่งอีหยังแน่นี่
ตำปลาก็ตำปูปลาร้า
อันนี้คือตลาดบัวขาวเด้อค่ะ ตลาดบัวขาวอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวสิไปซื้อไก่ย่างไปให้ยายก่อน หนูไปซื้อไก่ย่างให้ยายก่อน
มันเป็นก๊อกมันเป็นกระติกน้ำม้วนม้วนเปิดเอานะ
นั่นนั่น เอาแบบไหน
แบบโตปะ
กินหมดบ่ล่ะ
เบิด
แล้วแต่หนู
ตัวเท่าไหร่
140 ค่ะ
ตัวนี้
สับไหมคะหรือห่อ
สับจ้ะ
สับเนาะ
มารอซื้อกาแฟเย็นค่ะพ่อค้ากำลังส่งกาแฟให้อยู่ น้องมิกสั่งพิซซ่าว่าซั่นว่านะ น้องมิกอยากกินพิซซ่า เดี๋ยวรอแม่ค้าเฮ็ดให้แป๊บหนึ่ง พิซซ่า โอ้น้องภูเป็นตาแซ่บว่ะน้องภู ตื้อตื้อ อุ้ยอย่าชนแม่
เยอะจัง
สั่งกี่ถาดเนี่ย
คัน
โอเค เดี๋ยวกินบ่หมดน่ะมันหลายอย่าง แป๊บเออลุยน่าจะมาสั่งไว้เนาะ
หนูเคยเห็นเพิ่นว่าตอนหนูเรียนทหารกับ
เฮ็ดพิซซ่านี่เหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอามิกหนามันไปใส่เบิดเนี่ย
น้ำเหมือนกัน
ลากินหนามันเบิดแล้วเหรอ
กินแต่น้ำ มึงอะไรกินนี่อือแม่ง
ไปใส่เนี่ย
น้องน้อง เอามาเต็มอ่ะ
มากินข้าวทงเด้อค่ะ กินข้าวทง กินข้าวอยู่นากัน อันนี้พิซซ่า พิซซ่าของพออมิก พออมิก ถาดนี่ยี่ร้อยเท่าไหร่นะน้องผู้129 บาทหนูสั่งหนาอีหยังมาเนี่ย
หนามิกซ์
หนามิกหนารวมเนาะ
สอทอทอทับล่ะ
ในกระเป๋าป้าไปเอาไปสททยอมมาจากหยัง
สุดท้าย
อันสว
สูงไว้
ดจเด้
จอดอกจิกไง
บักละ คือว่าถือแค่
ดอกจิก ดอกจิกคือหยัง
อุ้ย
กระดอกพริกเดียวบ่ฟังทางเราหรือ
น่ะเห็นว่าหน้าเมียใส่กระเป๋าป้าเลย
สปเด้ทนวมานี่ทนว
เลยดิ อยู่ที่เนี่ย
ให้ป้าถือ
ยาของเจ้ากับเมีย
ให้ป้ากินน้ำลูก
ผมก็จะกินไปเบิดแก้วเลย
เอาสนะไปป้ายังไปกินของร้านสนะ
กินเนยกรอบเบิด ถังหนึ่งไหม
ป้าน่ะ
กินเครื่องเกี๊ยวหรอกเนื้อกรอบหัวไม่กินนะคำเลย
เออ
ผู้ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลยซ้ำอีผู้ให้ปุ๊บเบิดแล้ว เฮ้ย
เอายาย
อย่าแก้วันนะลูก
เดี๋ยวแม่เบิ่งไปไว้
ยายเฮ็ดหยังอีกอะนะเขาบอกว่าผสมน้ำมัน1 ลิตรได้แม่
เออ บัวแม่มีอยู่
น้องมิกว่าปิดอัน หน้าพิซซ่าหนูไว้ดูนี่มันฝุ่นจีเขา
กินตาหดแม่ นั่นเราก็สิลามควายเราก็สิมาขีดไว้
กินข้าวก่อนค่อยเป็นฉีด
โอ้ลามควายแล้วพุ่นพ่อใหญ่ฉีดน่ะฉีดอยู่คันว่าอันฉีดเดี๋ยวสิก็หดแต่หม่องเดียวเนี่ยบ่กระจายบ่กระจายเด้
เดี๋ยวมันตั้งแต่ล่างอ่ะฉีดแม่หมด
เขาบอกว่าถ้าเป็นไปพ่ออันเป็นมันเป็นห้างอยู่บ่มีไก่มีหยังอยู่นั่นเอาโรยเลยก็ได้ว่าซั่นว่านะก็เลยว่ามันก็มีไก่อยู่ซั่นดอก
อืม
ป๊าด5 โมงเช้าเบิ่งแดดเด้อค่ะ แดดคักอีหลี ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะ5 โมงกว่าๆแล้ว
มันเที่ยงแล้ว
ก็เลยพากันลงมากินข้าวอยู่นา
มัน หาโมงหาสิบเก้าจะบ่ายเลย
อยู่บ้านร้อนร้อนแต่ว่าลงมานาน่ะมันหั้นมีลมนะ มีลมมีหยังก็เย็น
จ่ายอีหยังเนี่ย
ใส่แต่เมแต่บ่มีให้ดอกเพิ่นมีให้มันตายแม่แล้วสาดเนี่ยเขาใหญ่เอาตากแดดประจำ
มันอยู่ใต้ยานนี่แล้ว
เอาเขามาอีกบ่น่ะล่ะ
โอ้ยบ่กินข้าวเด้อยายบ่หิวข้าวนะ
เอามากินเขาด้วย มาเทพู
เอาคือบ่เอาจานมาลูก ยังกินเดี๋ยวนี้ยัง
กินกันตอนนี้ก็ได้แม่น้องผู้ไปสิไปสอบตอนบ่ายโมง
อืด
โอ้ยแต่
เดี๋ยวนาทีเดียว เดี๋ยวนาทีเดียว
ไม่ยินดีคือสิบ่ทันลงมาดอกเนาะเฒ่า
มันยายรีบไปไส
น้ำขวาไปขวาก็ไปถึงแต่เช้าบ่ทันเห็นมาอยู่ถึงให้มันเปิดกุ๊บเปิดเขียดที่ใส่วุ่น
ผมหมดแต่เวลาเที่ยงดอกขึ้นมา
เดี๋ยวชมพู่สิต้องไปสอบมันบ่ายโมง
แล้วก็ไปลูกจานข้างเที่ยงบ่
ไม่ใช่บุญขึ้นบ้านแล้วด้วยเหรอ
ไม่มีแต่เขากิน
โอ้หนูว่าไปดอก
เออไปวัดสะอาด
ขี้ข้านไปว่า
ไอ้
สมพักเด้อสมพักขั้นมื้อเช้านี่สดๆร้อนๆ
เอา กินได้แล้วติเนี่ย
ขั้นปุ๊บกินปั๊บ
มันแซ่บบ่เนี่ย
อร่อยโอ้มัน
มันอิหยังอะนะ
อหย่างวะ
บ่แม่นอันนั้นยายคั้นเองกับมือ
ยายคั้นเองกับมือ
เสียงหลานชายเพิ่นหัวเราะ
มือกำลัง
มือโบราณจังได้ล้างแล้วเปิดก๊อกล้างโอ้ย
มาจะว่าบาปแม่กูแท้
ขันสบังมือกำลัง
โอ้ยเฮียสิได้ดิ
ว่า3 งวดแล้วค่ะก็ได้คันงวดนี้
สุดท้ายนั้นกินก่อน
ว้าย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 
อัน
ตายพอเขาอ่ะ
กินน้ำไม่เด้อเนี่ยอันนี้มื้อนี้มือมาจากโคกมื้อนี่
สามโคก
แหมน้องผู้นั่งดีๆ
สมพักแกงปลา
นั่งดีๆดูมันกางเกงเพิ่นพุ่นน่ะ
จับปุปะระ
มากินข้าวทงข้าวทา
มาเดี๋ยวทายป้ากินก่อน
บรรยากาศดีๆน้องมีบอกว่าให้เซาถ่ายวิดีโอซากินก่อน
ซอยมักกุกนังอยู่
บ่มีน้ำมา
มิกอายเตีย
ทุกคนน่ะ อีพอจะนั่งทั้งไหนล่ะโอ้ยหาปีอีกละเพชรมาได้กันยังหาบักพริก
พี่ยายกินเผ็ดเลยเด้อ
ปลากินเพชรลายปลาห้องใหญ่อยู่เลยนี่ก็ได้
หนูไก่ย่างร้านนี้เขามันแซ่บบ่
บ่แซ่บ
ไปโอภาสคือตลาดนี่แหละ
อ๋อแสดงว่าแซ่บ
อันนี้น้ำขวักแม่เตี่ย
ฮะ
เฮ้ยทำไมกูมีทหารแค้นอ่ะพ่อ
นี่เด้อค่ะ
เอาอัน
ร้าน
ส้มตำ
ตำปลา
ตำปลา
ขั้วกับมั่ว
อาด
กระตำปูปลาร้า
เอาอันนี้เอาอันนี้
ไก่ย่าง
กับไก่ย่าง
เอาโต๊ะให้พ่อมานั่งเอาโต๊ะนั่งพ่อนั่งโต๊ะ
ได้บรรลุสองตัวเวลซี่ครับ
โอ้ยโอ้ยนางหยาดแท้เนาะลูกเอ้ย
เอาน้องมีคือว่าเอาซอยมันนะลูกใส่มือเลยติ
เนซอนน่ะ
ยิ้มมาเตือ
เนซอน
คือบ่บอกผัวมึงเนี่ยบ่ได้มาเฮ็ดมันกินยังดีได้แต่
โอ้มันเกี่ยวอยู่เด้อเขาอ่ะ
เอ้าเห็นผู้เล่นกระจมน้ำแล้วบ่
เกี่ยวที่เท่านั้นดิ
มันว่ามันเกี่ยวหลายกว่าหนูอยู่เอานี่
อ่า
จองมาไปสิ
สองทาย
เออติเท่าทายแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วเนี่ยค่ะ
เอามากินเอากิน
ไปนั่งดีๆ
น้ำไผ่น้อเนี่ย
เดี๋ยวชวนใส่ซอส
น้ำหมา
โทษใส่ซอน
เอาลูกหลาเอา
กลูนะ
เนี่ย
แซ่บ
พออกรุณา
ใส่ซอน
ขอร้อง
โอ้ยหลากระจกรถโอ้กระจกแตกกินน่ะ
กระจกรถแตก
เออ จะวดหยัง
เมื่อกี้ตับปูปลาร้าอยู่นี่
เดี๋ยวนี้บ่ทันมาเนาะ
ใส่ผ้ากันนั่นอยู่ใส่บุเมยลี
ให้จนตายข้าง
หนูกินหนูจะได้ขึ้นไปสอบลูก
โอเค
สองทาย
ขอสอบ
ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะเดี๋ยว
80 ขอสอบได้ประมาณ 10 ขอนี่
อันกินข้าวเที่ยงก่อนบัดนี้
เพราะท่านหลานที่กินไม่ได้จากโอ
เพราะสั่นน้อง้
ย
มิกสิกินเบิดก่อนพออมิก